รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย แชร์ช่วงเวลาดีๆ กับเทคโนโลยี NFC ในกล้องดิจิตอล Canon
Phukradeung เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แวดล้อมไปด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามครับ มีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี ทำให้เป็นที่นิยมของนักแรมทางและนักถ่ายภาพธรรมชาติ จุดเด่นที่สำคัญของ Phukradeung ก็คือสันฐานของภูนะครับที่ยกตัวขึ้นมาจากพื้นราบเป็นรูปหัวใจ ส่วนที่ยกตัวขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดเป็นหน้าผาต่างๆมากมาย เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวบนภูแห่งนี้ด้วย ธรรมชาติด้านบนยังมีความสวยงามของทิวสนที่ขึ้นต่อกันสุดลูกหูลูกตานะครับ และก็ยังเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของเมืองเลย มีน้ำตกต่างๆเนี่ยมากมายเลยทั้งในเขตที่ท่องเที่ยวได้และในเขตที่เป็นป่าปิด จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของน้ำตกก็คือจะมีต้นกวมแดงหรือว่าต้นเมเปิลในช่วงที่เปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับใบของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็ร่วงหล่นลงตามลำธาร ซึ่งมีมอสขึ้นตามก้อนหินคู่สีซึ่งตัดกันระหว่างแดงกับเขียวเนี่ยครับสวยงามมากและก็เป็นที่ชื่นชอบของทั้งนักท่องเที่ยวและก็นักถ่ายภาพ บนผืนภูยังเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าอีกหลากหลายชนิดครับที่เราพบเห็นได้บ่อยๆก็คือกวางป่า เจอยากขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นหมูป่า ส่วนหมาจิ้งจอกนะครับจะเป็นเวลา ช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าช่วงที่เรานอนไปแล้วนะครับหมาจิ้งจอกเนี่ยจะออกมาหากิน ตามลานหินนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเรายังสามารถพบพืชกินแมลงได้อีกหลากหลายชนิดทั้งหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับพันธุ์พืชที่พัฒนาใบให้เป็นรูปร่างเป็นกระเปาะคล้ายหม้อแล้วก็หลอกล่อเนี่ยให้แมลงเนี่ยตกเข้าไป นอกจากนั้นยังมีพวกหยาดน้ำค้างนะครับก็จะเป็นพืชกินแมลงต้นเล็กๆมีหญ้าน้ำค้างก็สูงประมาณสัก 10-20 เซนไม่เกินนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพันไม้ค่อนข้างขนาดเล็กนะครับต้องสังเกตนิดนึง ตามเส้นทางเนี่ยทั้งเส้นเลียบริมหน้าผาและก็เส้นสายน้ำก็คือตามเส้นทางที่เราเดินไปน้ำตกต่างๆเนี่ยครับยังมีกล้วยไม้ป่า ที่สวยงามเนี่ยออกดอกให้เราเห็นทั้ง3ฤดูกาล พูดได้ว่าเราขึ้นมาบน Phukradeung เนี่ยยังไงเราก็เจอกล้วยไม้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้น Phukradeung เนี่ยจึงจัดเป็นสถานที่ที่ครบเครื่องนะครับสำหรับในแง่ของความหลากหลายของธรรมชาติมีทั้งพันไม้ที่สวยงามมีทั้งวิวทิวทัศน์มีทั้งน้ำตกและก็ยังมีสัตว์ป่ารวมไปถึงสัตว์ป่าหายาก ในแง่ของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับมีให้เราแบบ มากกว่าที่เราต้องการด้วยซ้ำหลายๆเรื่อง Phukradeung ก็คือเป็นประตูสำหรับนักแรมทางทุกคนครับผม
บน Phukradeung เนี่ยนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาส่วนใหญ่นะครับอยากบอกว่าชอบบรรยากาศหนาวๆสบายๆเนี่ยก็ ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยการนอนเต็นท์แต่ข้างบนเนี่ยก็มีบริการบ้านพักนะครับทีนี้พอเข้าไปอยู่ในบ้านพักเนี่ยบางคนรู้สึกว่าเอ้ยก็ดีมีไฟฟ้าให้ใช้ ก็บางคนก็อาจจะใช้โดยรู้เท่าไม่ถึงการเช่นใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มากกว่าปกตินอกจากโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยบางทีเอาไดร์เป่าผมเอาอะไรมาซึ่งก็ทำให้กระแสไฟฟ้าที่ข้างบนเนี่ยฮะ ก็มีอยู่อย่างจำกัดนะครับเพราะว่าต้องปั่นไฟใช้เองเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ย ในบ้านพักเขาไม่มีบริการให้ใช้ไฟฟ้าละทีนี้ถามว่าจะทำยังไงเพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแห่งนี้ที่ทำการนี่นะครับก็จะมีบริการชาร์จแบตเตอรี่กล้องโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กต่างๆแต่ว่าช่วงที่เป็น ฤดูท่องเที่ยวเยอะๆช่วงเทศกาลหลักๆเนี่ยนักท่องเที่ยวขึ้นมาเป็นพันนะครับจะต้องมาต่อคิวกันใช้ ข้อแนะนำสำหรับเราที่ขึ้นมีประสบการณ์บนนี้เนี่ยทางที่ดีถ้าเป็นนักถ่ายภาพก็แบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย เตรียมมาให้พอดีกว่านะครับหรือแม้แต่วัยรุ่นยุคใหม่หรืออาจจะไม่รุ่นแล้วนะครับใช้โทรศัพท์มือถือเป็นพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยขึ้นมาก็อยากจะแชร์ความสุขกลับลงไปข้างล่างนะฮะเล่น Facebook ทั้งวันก็ดูครับต้องบริหารเวลาหน่อยว่าคุณจะ on ทั้งวันหรือว่าเช้ากลางวันเย็นสัก3เวลาจะได้ประหยัดแบตเตอรี่เอาไว้นะครับเพราะว่าคนเป็นพันมารอต่อคิวชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่สะดวกแน่ๆแต่ไงก็ตามครับบน Phukradeung 3-4 วันที่ผ่านมาทำงานเนี่ยที่นี่ก็ยังมีเสน่ห์มากๆที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาเกือบจะตลอดทั้งปีนะครับถ้ามีโอกาสแนะนำให้ขึ้นมาสัมผัสธรรมชาติบนนี้ฮะ
สนับสนุนโดย แชร์ช่วงเวลาดีๆ กับเทคโนโลยี NFC ในกล้องดิจิตอล Canon
ก็ลักษณะเด่นนะครับของ Phukradeung เนี่ยก็จะคือถ้ามองจากทางอากาศเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างเหมือนรูปหัวใจ โดยซีกเนี้ยซีกซ้ายเนี่ยจะเป็นโซน นักท่องเที่ยวก็คือโซนป่าเปิดนักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวได้ ส่วนด้านนี้จะเป็นป่าปิด ก็ไม่ได้เปิดให้ท่องเที่ยว แล้วก็ เวลาเราเที่ยวบนนี้ครับพอเวลาช่วงเช้าถ้าเราจะไป ผานกแอ่นเนี่ยเราก็ต้องมา standby ที่บริเวณที่ทำการนี่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะออกไปตั้งแต่ตี 4กว่าๆเพื่อไปดูไปเช็คดูว่า มีช้างหรือเปล่ามีอะไรอันตรายหรือเปล่าแล้วก็ จะรวมตัวกันเดินไปตอนตี 5เส้นทางก็จะมีการเที่ยวตามหน้าผานี่เราขึ้นมาปุ๊บหลังแปเนี่ยเที่ยวได้หน้าผานี้ปุ๊บ ทางซีกนี้จะเป็นตะวันตกส่วนทางซีกนี้จะเป็นเห็นทางด้านตะวันออก
แล้วก็จะมีเส้นสายน้ำสายน้ำก็เดินเลาะไปตามนี้ มันจะเป็นร่องร่องไหลลงไปเนี่ย เส้นทางสายน้ำเนี่ยพอเวลาเป็นช่วงบ่ายสามเนี่ยเรา ทางอุทยานเขาจะปิด ไม่ให้เข้า เพราะว่ามันมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะเจอช้างได้ แล้วก็ช้างป่าบนนี้นิสัยค่อนข้างดุ ทางที่ดีก็คือถ้าบ่ายสามไปแล้วเนี่ยเราก็ออกจากเส้นสายน้ำไปเที่ยวทางเส้นเลาะเลียบหน้าผาแทน
เอาละครับได้เวลาของภาพงามๆภาพประทับใจของบารมีตระกูลเกียรติ
ครับผม
อยู่บนอุทยานแห่งชาติ Phukradeung นะครับมาวันนี้จัดมาหนึ่งรูป
ใช่ ก็ สมัยก่อนที่เป็นฟิล์มเนี่ย
ฟิล์ม
ถ่ายภาพดาวก็ยากเพราะว่า อันแรกเลยเรามองไม่เห็น <coughs> เรามองไม่เห็นเสร็จเราถ่ายปุ๊บเราไม่รู้มันใช้ได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องจดเป็นสูตร
เอามองไม่เห็นหมายถึงว่าที่ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วเราไม
ไม่เหมือน่ยุคดิจิตอล
สามารถเห็นได้เราก็ต้องมีการคำนวณแสงที่มั่นคงแน่นอนแม่นยำ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องผ่าน
ครับ
ทักษะวิธีคำนวณยังไงแล้วประสบการณ์พอมาใช้ปุ๊บแต่เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชัน
อยู่ในมือถือ
อยู่ในมือถือกดมาปึ้ง พระอาทิตย์ตกตรงไหนเราดูได้เลยเพราะพระอาทิตย์แต่ละฤดูกาลมันเปลี่ยน
ก็เป็นลักษณะการคำนวณด้วยเข็มทิศ
ใช่แต่ว่าเป็นของ
บอกได้เลย
Google นะครับเป็น Sky Map
อืม
ก็เปิดมาปุ๊บเห็นเลยว่าเนี่ยเราเล็งผาลมสักอยู่นี้พระอาทิตย์จะตกตรงนี้ เราก็เล็งไว้
เตรียมไว้ได้ก่อนล่วงหน้าเลย
แล้วก็มาดูทางช้างเผือกแล้วก็ไปดูว่ามันใกล้กับดาวดวงไหนทางช้างเผือกอยู่ตรงไหนเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะให้ทางช้างเผือกโผล่มาตรงนี้
อืม
แล้วก็ การถ่ายภาพก็ แตกต่างเพราะในสมัยก่อนฟิล์มมีแค่ ISO 100
ครับ นั่นคือความไวของแสง
ให้เลนส์ไวแสงที่สุด f 1.2 ในสมัยนั้นก็ยังถ่ายไม่ได้ ยากมาก
1.2 นี่คือรูรับแสงที่กว้างมาก
ถ่ายไม่ได้ รูรับแสงที่กว้าง ในการเปิดเวลาเท่ากันเนี่ยแสงจะเข้าไปมาก
ครับ
ก็ยังถ่ายไม่ได้ พอมาเป็นดิจิตอล เนี่ยอย่างภาพนี้ผมถ่าย
อืม
ประมาณ 6:50 เป็นช่วงที่
มืดยัง มืดยัง
กำลังจะเปลี่ยนจากสว่างไปเป็นมืด กำลังจะเปลี่ยนจากสว่างไปเป็นมืดก็คือเป็นช่วง twilight
ครับ
ฟ้าจะอม blue เล็กน้อยเพราะฉะนั้นเราจะได้เนื้อของฟ้าเนี่ย
อืม
เป็นสีฟ้านิดๆแล้วผมเลือกใช้ ISO 3200 ให้สูงหน่อย เลนส์เนี่ยเลนส์ใช้ 16-35 f 2.8 แต่เปิดที่
ครับ
f4 เพื่อให้มันคมขึ้นมาอีกนิดนึงเปิดที่ f4 และเลือกใช้ speed
สปีด
ใช้ชัตเตอร์ B 30 วินาทีครับ
หมายถึงว่าเปิดม่านชัตเตอร์ทีหนึ่ง
ครับ คือทางช้างเผือกเนี่ยมันแสงมันน้อยมากเพราะฉะนั้นมันจะต้องเหมือนโดนเก็บภาพซ้ำไปทางช้างเผือกก็เคลื่อนไปเพราะโลกหมุนรอบตัวเอง
ครับ ครับ
มีการเคลื่อนตัวแต่ว่าพอมันเป็นเลนส์กว้างมันมองไม่เห็น แล้วพอเราเปิด30
อืม
วิเนี่ยเก็บแสงมาได้พอมองเห็นเป็นทางช้างเผือกแล้วยังไม่เห็นเส้นดาวนี้ยืดมากนัก มันก็ได้เป็นภาพนี้ ทีนี้พอเป็นภาพแบบนี้เราสามารถเอามาทำได้ 2 อย่าง
ครับ
โดยใช้รีโมท time-lapse แล้วก็ ตั้ง timer ไว้เว้น 1 วินาที แล้วก็ถ่ายต่อเลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ F4 30 วิแชทเว้น 1 แล้วก็ต่อ
เว้น1 วินาที
ต่อต่อ
แล้วก็เปิดรับแสง
ถ่ายไปเรื่อยๆ ก็จะได้ภาพแบบนี้ ทีนี้ภาพที่เห็นทางช้างเผือกก็จะขยับเขยื้อนไปตามการหมุนของโลก หมุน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  เรามาทำได้ ออกมา 2 แบบ แบบหนึ่งก็คือเป็นภาพที่เราเห็นตอนเป็น time-lapse ก็จะเป็นทางช้างเผือกหมุนเลื่อนไป อีกแบบหนึ่งก็คือเอาไฟล์เดียวกันเนี่ย โยนเข้าโปรแกรมมีหลายอย่างครับที่นิยมก็เป็น Star Stack
ครับ
Star Stack ก็จะ merge ภาพทั้งหมดรวมมา ก็กลายเป็นภาพเหมือนที่เมื่อ 15 ปีที่แล้วถ่ายกันเป็นดาวหมุน
เป็นเส้น
สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพแรกของ set interval ที่เราตั้งถ่ายภาพหลังๆก็จะค่อยๆมืดค่อยๆมืดแล้วก็มีเมฆมาบังครับผม
นี่เป็นการทำงานในช่วงทิ้งกล้องไว้สัก2 ชั่วโมงนะตรงนั้นนะ
2 ชั่วโมงครับใช่
แต่ก็เป็นภาพประทับใจของบารมีดำรงเกียรตินะครับ
สนับสนุนโดย แชร์ช่วงเวลาดีๆ กับเทคโนโลยี NFC ในกล้องดิจิตอล Canon
ครับ Full Gears วันนี้มานำเสนอ Remote Time Lapse ก็คือสายลั่นชัตเตอร์นะครับ แต่ว่าสามารถตั้งเวลาเพื่อใช้ถ่าย Time Lapse ได้ ปกติถ้าเกิดเราเสียบเข้าไปกดก็เป็นสายลั่นชัตเตอร์ปกติ แล้วก็มันจะมีโหมดว่าเราจะ self timer เท่าไหร่ จะ interval ทุกๆ กี่วินาที สามารถตั้งเวลาได้เป็นชั่วโมง เป็นนาที เป็นวินาทีเลยทีเดียว แล้วก็บางทีเราอยากถ่ายภาพlong exposure เปิดชัตเตอร์นานๆ ใช้ชัตเตอร์ B อยากจะเปิดด้วยเวลาเท่าไหร่ สมมุติว่า 28 วิแล้วก็ตั้งไว้ 28 วิ พอเรากดปุ๊บมันก็จะถ่ายให้ แล้วก็มีตั้งเฟรมว่าต่อเนื่องกี่เฟรม ทีนี้มันก็จะมีความสะดวกสบายเวลาที่ เราตั้งถ่าย แล้วเราก็กดเซตไว้ปุ๊บ ตั้งให้ถ่ายทุกๆ ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ต้องเดินกลับมาเซตที่กล้อง สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ซึ่งตอนนี้ กล้องรุ่นใหม่ครับ อย่าง Canon EOS 7D Mark II เนี่ย มันบรรจุ เมนูนี้เข้าไปอยู่ในเมนูของกล้องแล้วสามารถตั้งได้เหมือนกับรีโมทตัวนี้เลย แล้วก็มันจะมีหลายแบบครับ อันนี้ก็คือแบบอันนี้ของ Canon เองก็จะเป็นแบบ มีสาย แล้วก็มีของยี่ห้ออิสระก็จะเป็นไร้สาย ทีนี้บางทีเรามีตัวไร้สายตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมี ตัวส่งคือตัวนี้แล้วมีตัวรับ 2 ตัว เราก็สามารถใช้ถ่ายพร้อมกันได้ 2 กล้องพร้อม ๆ กัน ก็เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ ไหนๆเสียเวลาไปแล้ว แล้วได้ภาพ 2 มุมอันนี้ก็แนะนำครับรีโมทสำหรับถ่ายภาพ time-lapse ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัดของ โซนป่าเปิด ก็คือโซนที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ทางนี้ก็คือเราเดินมาจาก วันแรกที่เราเดินมาก็ขึ้นทางนี้เพราะปุ๊บมาทะลุหลังแป แล้วเราก็สามารถมาทางนี้เดินถ้าเดินเท้าเนี่ยก็จะเดินมาทางนี้ เพื่อเข้าศูนย์บริการเนี่ยอีกประมาณ3 โลกว่าแต่บางคนเนี่ยเช่าจักรยาน จะมาเส้นนี้จะมาเส้นผาหมากดูกก่อนแล้วก็ลง ก็มาเจอที่นี่เหมือนกัน ทีนี้เวลาเราเที่ยวนะครับเราต้องวางแผนดีๆว่าเราวันนี้จะไปไหนเพราะว่าข้อจำกัดคือโซนเนี้ยด้านในเนี่ยปิดบ่าย 3เราต้องเช็คก่อนว่า มาถามที่ศูนย์บริการนะครับว่าช่วงนั้นมีน้ำหรือเปล่าเพราะว่า Phukradeung เนี่ยเป็นภูเขาหินทราย พอเปิดภูมา1 ตุลาปุ๊บเปิดเนี่ย มันจะยังเขียวๆมอสๆสวยๆแต่ถ้าเกิดแค่ผ่านไปแค่เดือนเดียวเนี่ยบางทีมอสเนี่ยหายแล้วนักท่องเที่ยวเดินเหยียบก็เป็นสีดำๆไป แล้ว น้ำตกบน Phukradeung เนี่ยมันไม่ได้เป็นน้ำตกแบบน้ำใหญ่เยอะอลังการจะเป็นเส้นเล็กๆเป็นฟอร์มสวยๆแต่พอมันไม่มีน้ำเนี่ยมันก็จะแห้งไปเลยเพราะฉะนั้นต้องเช็คก่อน ถ้าเกิดเราไปเส้นนี้เส้นด้านในเราต้องเตรียมอาหารไปเองต้อง packing ไปใส่ กระเป๋าไปเพราะว่าบริเวณนี้จะไม่มีของขายเลย แต่ถ้าเกิดเราไปเส้นหน้าผาอันนี้ก็จะมี ร้านอาหารมีข้าวมีเฉาก๊วยมีอะไรพวกนี้ครับตามเนี้ย จุดเด่นของ Phukradeung ก็คือทั้ง3ฤดูเนี่ย หนาวร้อนฝนเนี่ยมีกล้วยไม้มากมาย แต่กล้วยไม้เหล่านี้เราจะไม่เห็นเลยถ้าเราไม่สังเกตเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้น ขั้นแรกเนี่ยพอเราเดินไปตามที่ต่างๆเนี่ยเราต้องลองสังเกตดูก่อนว่าลักษณะกล้วยไม้เนี่ยต้นมันเป็นยังไงพอเห็นต้นเสร็จปุ๊บเราค่อยๆมอง พอเจอดอกปุ๊บเราไม่รู้เราถ่ายรูปมาก่อน แล้วเรากลับมาดูที่ศูนย์นิทรรศการก็จะมีชื่อบอก ตัวที่เห็นเด่นๆชัดๆเลยจะเป็นอย่างเงี้ยครับมาวิ่งมันจะชูขึ้นมาแล้วเป็นกอใหญ่ สีก็จะสวยมาก แล้วก็หาไม่ยากมากสิงโตสมอหิน อันนี้ดอกออกหลายดอกเลย ถ้าเกิดเราเข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับเราก็จะได้ข้อมูลเยอะหลากหลายขึ้น และทำให้เรารู้ด้วยว่า ในขณะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาเช็คกับเจ้าหน้าที่เนี่ยในขณะนั้นเอ้ย อันนี้มีกล้วยไม้ชนิดนี้ออกอยู่ตรงนั้นตรงนี้เราก็ตามไปดูได้ ครับ
หลังจากได้รู้จัก Phukradeung ผมเชื่อว่าคงมีใครหลายคนครับที่อยากจะขึ้นมาเพื่อพิชิตยอดภูแห่งนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วนอกจากการได้พิชิตเส้นทางและก็พิชิตใจตัวเองแล้ว อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างสองข้างทางกลับไปครับ เพื่อที่เอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง และก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่านอกจากการได้พิชิต ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายให้เราได้ค้นหาตลอดสองข้างทางครับ โอเค
ขอบคุณครับเขาถ่ายน้องเสร็จหรือยังอ่ะเขาอยากถ่ายน้องอ่ะ
พอดี คนละ20พอดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
<laughs> ว่า
ฮะ
พูดหน่อย
ถ่ายยากมากเลย ใช้ไม่เป็น ถ่ายแล้วครับ
เอาเหรอ กำลังดู อยู่บนนี้เราก็คิดว่าจะมีส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่ง
อ๋อ ครับ
แต่แถมยังแซ่บอีหลีด้วย